ด้วยความสัตย์จริงเลย ยังไม่เจอของที่มันไม่ถูกปากเลยนะ กินตั้งแต่วันแรกอะ ยังไม่เจออะไรที่ไม่อร่อยเลย ตึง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 ตี เราจะมากิน BBQ หนาวหนาว โอ้ย เดี๋ยวดูซิ Mix Barbecue Vegetarian BBQ Seafood Hot Pot Hot Pot ก็คือจะมีซุปด้วย Only Mix Barbecue เอาน้ำอะไร เอาเบียร์ก็เหรอ เอาI want to tea tea หน้าตาสดใสขึ้นเลยเพราะว่าไปทำสปาหน้ามา Hello อ๋อ มี bun มาให้ด้วย แซบเหรอ แซบเหรอ แซบไหม เครื่องจิ้มของเวียดนามเขาอะ จะมี น้ำส้มจี๊ด เกลือพริกไทย แล้วก็ น่าจะมีชูด้วย จิ้มกับอะไรก็อร่อย แล้วก็จะมี bun อู้ อันนี้คือเจลไฟนะ ดูจุด พวก อ๋ออันนี้ก็จะเป็นรวมอ่ะแบบ mix BBQ ก็จะมีมะเขือม่วง มีเนื้อ มีไก่ มีหมู กินกับ bun นี่เขาใส่เป็นมาการีน น่าจะเป็นมาการีน จะมีน้ำส้มจี๊ด มีเกลือ มีพริกไทย แล้วก็มีชู แล้วอันนี้คือเจลไฟนะ เป็นก้อนๆแบบนี้เลย แล้วก็อยู่ได้นานด้วย เออ บ้านเราก็น่าจะทำ แต่ว่า คงไม่ถึงใจกันอะ ไอซ์ที
ไม่เอาไว้ใส่กับ
บาร์บีคิวเหมือนบาร์บีคิวเกาหลีเลย
อันนี้มันก็จะมีนี่ให้นะแป้งมัน
อันนี้หรือเปล่าวะเจงกิสข่านอ่ะ
เกลือพริกไทย
อันนี้เป็นเนื้อ อันนี้เป็นหมู แล้วก็มีไก่ มีมะเขือ ที่นี่เขาชอบกินหอมต้นหอมนะ อะไรที่เป็นหอมหอมนะชอบกินหมดอะ หมู คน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  อร่อยว่ะ ใช่ไหม และน้ำจิ้มเขาอ่ะไม่ต้องมาแบบทำอะไรเยอะแยะ เป็นเกลือเป็นน้ำส้มจี๊ดเกลือ อันนี้เป็นส้มจี๊ดนะ น้ำส้มจี๊ดเกลือพริกไทย แล้วก็มีพริกหน่อยหนึ่ง โดในพวกนี้รสชาติจริงๆมันก็ออกแล้ว
เนาะ
ไม่ต้องปรุงเยอะ
ต้องปรุง
มันจะได้รสชาติแบบเรียวๆ
เออรู้เรื่องแค่นี้ก่อน
อร่อย เด็กเวียดนามนี่เขาหูทำดีนะ มองเลย น้องมานั่งมองเอง หูทำดีทั้งผู้ชายผู้หญิง มา ชิมก่อน เชื่อไหมตั้งแต่มาเวียดนามเนี่ย ด้วยความสัตย์จริงเลยยังไม่เจอของที่มันไม่ถูกปากเลยนะ กิน
ยากนะ
กินตั้งแต่วันแรกอ่ะ ยังไม่เจออะไรที่ไม่อร่อยเลย
ก็บอกว่าเธอเป็นคนกินยาก
ปกติเป็นคนกินยากมากไอ้นั่นก็ไม่กินไอ้นี่ก็ไม่กินของอะไรแปลกๆก็จะไม่กิน แล้วตอนแรกคิดว่าถ้ามาเวียดนามอ่ะ คงไม่กินอะไรอ่ะเพราะว่ามันดูอาหารเป็นแบบแปลกๆนะถั่วๆหวานๆจืดๆปรากฏว่ากินอร่อยทุกอย่างเลย อร่อยตั้งแต่วันแรกจนวันเนี้ยจะกลับพรุ่งนี้อยู่แล้ว และบันมี่เฝออะไรพวกเนี้ยนะ เฝอนี่อร่อยมากบอกเลย กลับไทยแล้วจะหาที่ไหนกินแบบนี้ ปกติไม่กินเนื้อด้วย นี่กินได้